ความลับของเพชรสังฆาต สมุนไพรคืนความสุขให้การนั่งและการขับถ่ายของคุณ คุณเคยนั่งลงแล้วถอนหายใจยาวๆ เพราะความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ไหมคะ คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเข้าห้องน้ำในแต่ละเช้าที่ควรจะเป็นเรื่องกิจวัตรธรรมดา กลับกลายเป็นเหมือนสมรภูมิรบที่คุณต้องเผชิญหน้าด้วยความหวาดระแวง ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บปวด ความแสบ หรือเลือดที่ไหลออกมาให้เห็นจนใจหาย ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่ใครหลายคนไม่กล้าบอกลูกหลาน ไม่กล้าบอกหมอ ได้แต่เก็บความทุกข์ระทมไว้เพียงลำพัง โดยเฉพาะเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยที่ตัวเลขนำหน้าด้วยเลข หก หรือ เจ็ด ไปแล้ว ความเสื่อมถอยของร่างกายดูจะเป็นเรื่องที่เราหลีกหนีไม่พ้น และหนึ่งในความทรมานที่กัดกินความสุขในบั้นปลายชีวิตอย่างเงียบเชียบที่สุด ก็คือเรื่องของริดสีดวงทวารและอาการอักเสบของหลอดเลือดต่างๆ ในร่างกายนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันขออนุญาตมานั่งจับเข่าคุย เปิดอก เปิดใจ และที่สำคัญคือ เปิดทางออกให้กับความเจ็บปวดที่คุณอาจจะคิดว่าไม่มีวันหาย ด้วยสมุนไพรไทยที่มีชื่อแสนจะน่าเกรงขาม แต่กลับมีความอ่อนโยนและทรงพลังในการเยียวยาอย่างเหลือเชื่อ สมุนไพรชนิดนั้นมีชื่อว่า เพชรสังฆาตค่ะ แค่ชื่อก็ฟังดูขลังแล้วใช่ไหมคะ แต่อย่าเพิ่งตกใจกลัวไปค่ะ เพราะคำว่าสังฆาตในที่นี้ในความหมายโบราณ มันสื่อถึงการรวบรวม การต่อติด หรือการเยียวยาให้กระดูกหรือเส้นเอ็นที่แตกแยกกลับมาสมานกัน วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันแบบคำต่อคำ นาทีต่อนาที ว่าทำไมเจ้าเถาสี่เหลี่ยมๆนี้ ถึงได้กลายเป็นฮีโร่ในใจของผู้สูงวัยหลายล้านคนทั่วเอเชีย และมันจะช่วยคืนความสุขในการนั่งจิบชายามบ่าย หรือความสบายตัวยามขับถ่ายให้คุณได้อย่างไร โดยที่เราจะคุยกันยาวๆแบบเจาะลึก ตั้งแต่เรื่องของประโยชน์ โทษที่ต้องระวัง จนไปถึงวิธีการใช้ที่ถูกต้อง เพื่อให้คุณมั่นใจได้ว่าสุขภาพที่ดีกำลังจะกลับมาอยู่ในมือของคุณอีกครั้งค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจร่างกายของเราในวัยนี้กันก่อนนะคะ ต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งค่ะว่า เมื่ออายุเรามากขึ้น ระบบไหลเวียนโลหิตและหลอดเลือดของเรา มันไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือนสายยางเส้นใหม่ๆ สมัยเรายังหนุ่มยังสาวอีกต่อไปแล้ว หลอดเลือดดำของเราเปรียบเสมือนท่อระบายน้ำที่ผ่านการใช้งานมายาวนาน ผนังหลอดเลือดเริ่มหย่อนยาน แรงดันในการส่งเลือดกลับเข้าสู่หัวใจเริ่มอ่อนแรงลง ทีนี้พอเลือดมันไหลเวียนไม่สะดวก มันก็ไปกองรวมกัน ตกตะกอน นอนก้นอยู่ตามจุดต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะจุดที่อยู่ต่ำสุด และต้องรับแรงกดดันมากที่สุด นั่นก็คือบริเวณทวารหนักและขาของเราค่ะ นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมผู้สูงอายุหลายท่านจึงต้องเผชิญกับปัญหาริดสีดวงทวารและอาการเส้นเลือดขอด หรือการอักเสบของหลอดเลือดดำ อาการเหล่านี้ไม่ใช่แค่สร้างความรำคาญนะคะ แต่มันคือขโมยตัวฉกาจที่ขโมยคุณภาพชีวิต ขโมยรอยยิ้ม และขโมยความมั่นใจของเราไป แต่เชื่อไหมคะว่า ธรรมชาติช่างสรรสร้างสิ่งที่มหัศจรรย์มาคู่กับมนุษย์เราเสมอ เหมือนยาที่ถูกวางซ่อนอยู่ในป่า เพื่อรอเวลาให้เราไปค้นพบ และเพชรสังฆาตก็คือของขวัญชิ้นนั้นค่ะ ลองจินตนาการดูนะคะ สมุนไพรชนิดนี้มีลักษณะเป็นเถารูปร่างแปลกตา เป็นทรงสี่เหลี่ยมเป็นปล้องๆ เหมือนกระดูกที่ต่อกัน มองผิวเผินดูแข็งแกร่ง แต่ภายในนั้นอุดมไปด้วยสารสำคัญทางเคมีธรรมชาติ ที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องยอมยกนิ้วให้ค่ะ สารสำคัญที่ว่านี้มีชื่อจำพวกฟลาโวนอยด์และไฟโตสเตอรอลค่ะ อย่าเพิ่งเบือนหน้าหนีกับชื่อภาษาอังกฤษยากๆเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะแปลให้ฟังง่ายๆเหมือนปอกกล้วยเลยค่ะ เจ้าสารพวกนี้ล่ะค่ะ มันทำหน้าที่เหมือนช่างซ่อมถนนให้กับหลอดเลือดของเรา หน้าที่หลักของเพชรสังฆาตเมื่อเข้าสู่ร่างกายคือ มันจะตรงเข้าไปช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับผนังหลอดเลือดดำ เพิ่มความยืดหยุ่น ทำให้หลอดเลือดที่เคยหย่อนยาน บวมเป่ง หรืออักเสบ กลับมากระชับตัวได้ดีขึ้น ลองนึกภาพถุงเท้าเก่ายืดๆที่เราใส่ยางรัดเข้าไปใหม่ดูสิคะ มันกระชับขึ้นใช่ไหมคะ เพชรสังฆาตทำหน้าที่คล้ายกันกับหลอดเลือดดำที่ทวารหนักของเราเลยค่ะ เมื่อหลอดเลือดกระชับขึ้น การไหลเวียนเลือดดีขึ้น ก้อนริดสีดวงที่เคยปวดบวม เป่ง หรืออักเสบ ก็จะค่อยๆยุบตัวลง อาการเลือดออกขณะขับถ่ายก็จะลดน้อยลง จนหายไปในที่สุด โดยที่เราไม่ต้องพึ่งพาการผ่าตัดให้เจ็บตัว นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยนะคะ การไม่ต้องเจ็บตัว ไม่ต้องพักฟื้นสำหรับวัยเราแล้วคือลาภอันประเสริฐที่สุดค่ะ ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยและถามต่อในใจว่า แล้วนอกจากริดสีดวงมันช่วยเรื่องอื่นไหม คำตอบคือช่วยค่ะ และช่วยได้ดีมากด้วยเสียด้วย โดยเฉพาะเรื่องการอักเสบของหลอดเลือดดำสำหรับคุณพี่ผู้หญิงหรือคุณตาคุณยายท่านไหนที่มีอาการปวดขา ขาบวม หรือรู้สึกตึงๆที่น่อง เพราะเส้นเลือดขอดหรือหลอดเลือดดำอักเสบ เพชรสังฆาตตัวนี้ก็จะทำงานในกลไกเดียวกันเลยค่ะ คือมันช่วยลดการอักเสบจากภายใน ช่วยให้ระบบไหลเวียนเลือดช่วงล่างทำงานได้ดีขึ้น อาการปวดหน่วงๆที่ขาจะบรรเทาลง คุณจะรู้สึกเบาสบายตัวมากขึ้น เดินเหินได้คล่องแคล่วขึ้น เหมือนกับได้ถอดถุงทรายที่ผูกขาไว้ออกไป ยิ่งไปกว่านั้นในตำรายาไทยโบราณและการวิจัยสมัยใหม่ ยังค้นพบคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งที่น่าทึ่งมากๆของเพชรสังฆาต ซึ่งเหมาะกับผู้สูงวัยอย่างเราเป็นที่สุด นั่นคือความสามารถในการบำรุงกระดูกค่ะ ชื่อเพชรสังฆาตนี้ในบางท้องถิ่นเรียกว่าตำลึงทอง หรือสมุนไพรต่อกระดูก มันมีฤทธิ์กระตุ้นเซลล์สร้างกระดูกให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยเพิ่มมวลกระดูก จึงเป็นผลพลอยได้ที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่มีภาวะกระดูกพรุน หรือกระดูกบาง ซึ่งมักจะมาแพ็คคู่กับวัยชราของเรา เรียกได้ว่าทานหนึ่งได้ถึงสอง ทั้งเรื่องหลอดเลือดและเรื่องกระดูกเลยทีเดียวนะคะ แต่เดี๋ยวขอดึงเบรกสักนิดนะคะ ถ้าคุณกำลังจะรีบออกไปหาเถาเพชรสังฆาตสดๆ ที่ปลูกอยู่ริมรั้วมาเคี้ยวกินเดี๋ยวนี้ ฉันขอร้องว่าหยุดก่อนค่ะ เพราะนี่คือจุดตายที่อันตรายและสำคัญที่สุดที่คุณต้องรู้ ถ้าไม่รู้ข้อนี้ การรักษาอาจจะกลายเป็นการทำร้ายตัวเองได้ค่ะ ความลับที่น่ากลัวของเพชรสังฆาตสดๆ คือ ภายในเนื้อเยื่อของมันมีผลึกแคลเซียมออกซาเลตรูปเข็มจำนวนมหาศาลซ่อนอยู่ค่ะ ฟังดูน่ากลัวไหมคะ ผลึกรูปเข็มเหล่านี้ ถ้าสัมผัสกับเยื่อบุอ่อนๆในปากหรือลำคอของเรา มันจะทิ่มแทงทำให้เกิดอาการระคายเคืองอย่างรุนแรง คันยุบยิบ ปวดแสบปวดร้อน จนบวมเป่ง หรืออาจจะทำให้หายใจไม่ออกได้เลยนะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยค่ะสำหรับผู้สูงอายุอย่างเราที่ภูมิต้านทานไม่ได้แข็งแรงเหมือนหนุ่มสาว การระคายเคืองแบบนี้อาจจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้ค่ะ ดังนั้นถ้าจะถามว่าใช้อย่างไรให้ปลอดภัย หรือฉันควรกินแบบไหน คำตอบที่ดีที่สุดที่ดิฉันในฐานะนักเขียนผู้ห่วงใยสุขภาพของคุณอยากจะแนะนำคือ เลือกใช้รูปแบบแคปซูล หรือรูปแบบที่ผ่านกระบวนการแปรรูปมาแล้วจะดีที่สุดค่ะ เพราะกระบวนการผลิตสมัยใหม่ หรือแม้แต่ภูมิปัญญาการแปรรูปแบบดั้งเดิม จะมีการผ่านความร้อนหรือการหมัก ที่ช่วยทำลายฤทธิ์คันของผลึกแคลเซียมออกซาเลตไปแล้วทำให้เราได้รับแต่ยาดี โดยไม่ต้องเสี่ยงเจ็บคอค่ะ แต่ถ้าหากว่าท่านใดที่เป็นสายสมุนไพรตัวยง ปลูกไว้หลังบ้านแล้วอยากใช้ของสดจริงๆ ภูมิปัญญาโบราณสอนไว้ว่า ให้หั่นเถาเพชรสังฆาตเป็นแว่นบางๆ แล้วยัดใส่เข้าไปในกล้วยสุก หรือมะขามเปียก แล้วกลืนลงไปทั้งคำ ห้ามเคี้ยวเด็ดขาดนะคะ เน้นนะคะว่าห้ามเคี้ยว เพื่อไม่ให้ยางหรือผลึกหนามเล็กๆ นั้นออกมาสัมผัสช่องปาก ให้มันลงไปละลายและดูดซึมในกระเพาะอาหารแทนค่ะ แต่วิธีนี้ต้องใช้ความระมัดระวังสูง และกะปริมาณยาก สัก สองถึงสาม แว่นต่อมื้อก็เพียงพอค่ะ แต่เอาจริงๆ เพื่อความสบายใจและความแน่นอนของปริมาณยา ดิฉันเชียร์ให้ท่านหาซื้อแบบแคปซูลที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากอย.มารับประทานจะปลอดภัยและสะดวกกว่ามากค่ะ ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะคันคอไหมจริงไหมคะ
เรื่องต่อมาที่ดิฉันอยากให้ท่านทำความเข้าใจ คือเรื่องระยะเวลาและความต่อเนื่องค่ะ สมุนไพรไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเสกให้หายวับได้ในชั่วข้ามคืนเหมือนในนิยายนะคะ การใช้สมุนไพรบำบัดคือการฟื้นฟูระบบร่างกาย ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ จูน โดยปกติแล้วสำหรับผู้ที่เป็นริดสีดวงทวารหรือหลอดเลือดอักเสบ การทานเพชรสังฆาตอย่างต่อเนื่องในขนาดที่เหมาะสม มักจะแนะนำให้ทานครั้งละ สองถึงสาม แคปซูล หลังอาหาร สาม เวลา จะเริ่มเห็นผลความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนในช่วงประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์แรกค่ะ อาการปวดจะลดลง เลือดจะหยุดไหล และหัวริดสีดวงจะค่อยๆยุบลง บางท่านใจร้อน ทานไป สาม วัน บอกไม่หาย เลิกกินเสียแล้ว แบบนี้น่าเสียดายแย่เลยค่ะ ของดีต้องรอเวลาหน่อยนะคะ ให้เวลาร่างกายได้ซ่อมแซมตัวเองด้วยตัวช่วยดีๆ แล้วผลลัพธ์ที่ได้จะยั่งยืนกว่าการใช้ยาแก้ปวดที่กดอาการไว้เพียงชั่วคราวค่ะ แล้วเหรียญก็มีสองด้านเสมอใช่ไหมคะ เราคุยเรื่องดีๆมาเยอะแล้ว เราต้องมาคุยเรื่องข้อควรระวัง หรือโทษที่อาจเกิดขึ้นได้บ้าง เพื่อที่เราจะได้รับมือได้อย่างรู้เท่าทัน สำหรับเพชรสังฆาตถึงแม้จะเป็นสมุนไพรปลอดภัย แต่ก็มีข้อจำกัดสำหรับบางท่านค่ะ ข้อแรกเลย เนื่องจากการออกฤทธิ์ที่ไปเกี่ยวพันกับกระดูกและหลอดเลือด ผู้ที่มีปัญหาเรื่องนิ่วในไต อาจจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หรือปรึกษาแพทย์ก่อนใช้ เพราะอย่างที่เรียนให้ทราบว่าในพืชชนิดนี้มีออกซาเลตสูง หากทานติดต่อกันเป็นเวลานานมากๆ โดยไม่ดื่มน้ำให้เพียงพอ หรือไตทำงานขับของเสียได้ไม่ดี อาจเพิ่มความเสี่ยงเรื่องนิ่วได้ค่ะ แต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่เราต้องรู้ทัน ทานน้ำเยอะๆ และหากอาการดีขึ้นจนหายแล้วก็ควรหยุดพักบ้าง ไม่จำเป็นต้องทานต่อเนื่องเป็นปีๆ เหมือนอาหารหลัก เดินทางสายกลางดีที่สุดค่ะ ข้อที่สอง เรื่องของปฏิกิริยากับยาอื่นๆ หากคุณพี่ท่านไหนทานยาละลายลิ่มเลือด หรือยาต้านการแข็งตัวของเลือดอยู่แล้ว ตามคำสั่งแพทย์โรคหัวใจ การทานเพชรสังฆาตเสริมเข้าไปอาจจะต้องระวัง เพราะมันมีผลต่อหลอดเลือดเหมือนกัน อาจจะไปเสริมฤทธิ์หรือต้านฤทธิ์ยาหลักได้ ดังนั้น หากท่านมีโรคประจำตัวซับซ้อน หรือมียาถุงใหญ่ที่ต้องทานประจำอยู่แล้ว อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจซื้อมาทานเองนะคะ เอาชื่อเพชรสังฆาตไปปรึกษาคุณหมอประจำตัวของท่านสักนิดว่า คุณหมอคะ ป้าอยากลองตัวนี้คู่กับยาที่กินอยู่ได้ไหม เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของตัวท่านเองนะคะ เราจะสวยและสุขภาพดีอย่างปลอดภัยค่ะ บทสรุปของการเดินทางสู่สุขภาพที่ดีกว่านี้ไม่ได้ซับซ้อนเลยค่ะ การดูแลตัวเองเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุ ไม่ใช่เรื่องของการทนทุกข์อยู่กับความเจ็บปวด อาการริดสีดวงทวารหรือความเจ็บปวดจากเส้นเลือดอักเสบ ไม่ใช่ชะตากรรมที่เราต้องยอมจำนนค่ะ มันแก้ไขได้ บรรเทาได้ และเพชรสังฆาตก็คือเครื่องพิสูจน์ที่ธรรมชาติมอบให้เรา จากแถวสี่เหลี่ยมเหลี่ยมริมรั้ว สู่งานวิจัยระดับสากล และแคปซูลยาที่สะดวกสบาย ทั้งหมดนี้ก็เพื่อคืนความสุขธรรมดาธรรมดากลับมาให้คุณ ความสุขที่เกิดจากการนั่งเก้าอี้โยกตัวโปรดได้โดยไม่เจ็บ ความสุขจากการเข้าห้องน้ำตอนเช้าอย่างโล่งสบาย และความสุขที่ได้รู้ว่าร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นในทุกๆวันที่ผ่านไป แค่คุณเปิดใจ ลองศึกษาวิธีการใช้ที่ถูกต้อง ไม่ใจร้อนและไม่ประมาทกับข้อควรระวัง เพียงเท่านี้เพชรสังฆาตก็พร้อมจะทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ เป็นฮีโร่ตัวจริง ที่ช่วยสังหารความเจ็บปวดให้หายไปจากชีวิตของคุณแล้วค่ะ สุขภาพที่ดีคือสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดที่เรามอบให้ตัวเองได้นะคะ วันนี้ถ้าคุณยังมีอาการเหล่านั้นอยู่ อย่ารอช้าค่ะ เริ่มต้นดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ และลองให้โอกาสเพชรสังฆาตดูแลคุณ แล้วคุณจะพบว่า ความแก่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่การมีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานต่างหากที่น่ากลัวกว่า ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขับถ่ายสบาย และยิ้มได้กว้างๆในทุกๆวันนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ